ครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT นะครับเหลือเวลาอีกไม่ถึง 10 วันแล้วนะครับ ก็จะเข้าถึงช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่า และต้อนรับปีใหม่ 2559 นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีประชาชนเดินทางมากที่สุดอีกครั้งหนึ่งของปีนะครับสำหรับจังหวัดขอนแก่นนั้นก็มีการจัดตั้งเส้นทางต่างๆนะครับ จุดตรวจจุดให้บริการประชาชน แล้วก็จุดสำหรับให้บริการนักเดินทางหลายจุดด้วยกันนะครับ วันนี้เราจะไปดูกันที่เขตพื้นที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น จุดที่เป็นสามแยกที่จะมีการสัญจรผ่านไปมาของพี่น้องประชาชนมากพอสมควร เพราะว่า สามแยกแห่งนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเลี้ยวขวาก็สามารถเดินทางตัดไปทางจังหวัดมหาสารคาม แล้วก็ต่อเชื่อมไปยังจังหวัดอื่นๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกหลายจังหวัดนะครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถขับตรงมาผ่านเมืองขอนแก่นเพื่อเดินทางต่อไปยังจังหวัดอื่นๆได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในส่วนของการเตรียมความพร้อมด้านการอำนวยความสะดวกต่างๆนั้น ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมการอย่างไรบ้างวันนี้เราจะไปคุยกับท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าพระนะครับ
ไปไหนอะ
คุณพิสุทธิ์ อนุตรอังกูรครับ สวัสดีครับ
ครับครับ
ขอบคุณให้เกียรติกับรายการนะครับท่าพระเองก็ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญจุดหนึ่ง แล้วก็เป็นจุดที่ทางจังหวัดขอนแก่นให้ความสำคัญนะครับ ปีนี้มีการเตรียมความพร้อมไว้ในภาพรวมอย่างไรบ้างครับ
ปากไปกล้องโยนอยู่
คือณปัจจุบันนี้นะครับเทศบาลตำบลท่าพระต้องกล่าวเปิดตัวก่อนนะครับว่าเราเองเป็นจุดบริหารความเสี่ยงของจังหวัด
แหม
ซึ่งเป็นประตูบานแรก
ครับ
ที่จะเข้าสู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งณตอนนี้เราเป็นจุดเสี่ยงจุดที่2ซึ่งเป็นจุดหลักจะอยู่ที่เทศบาลนครขอนแก่น ทางผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดทางกรมทหารบกที่ 23 ทางตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นนะครับก็เล็งเห็นพื้นที่เป็นสำคัญเรามีการจัดตั้งจุด7วันอันตราย ซึ่งเราดำเนินการตอนนี้ก็มีการออกหน่วยรณรงค์นะครับในเขตพื้นที่ให้กับคนที่สัญจรไปมา
เชียร์โต โดนกันเยอะเลยนะเดี๋ยวสนองสมอง
ได้รับทราบข้อมูลเบื้องต้นนะครับ แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ถึงตามสายตามชุมชนให้กับทางชุมชนได้รับทราบด้วยว่าเราจะทำกิจกรรม ต่อเนื่องในกับชุมชนในวันที่ 28 นี้นะครับ จะมีการเดินรณรงค์ในการขับขี่ปลอดภัย พร้อมด้วยให้สวมหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็หมวกนิรภัยใครที่สัญจรไปมาที่ใช้รถยนต์นะครับ ก็จะมีการคาดเข็มขัดด้วย ในวันรณรงค์เนี่ยเราก็จะมีการใช้พื้นที่ของเรา แล้วก็จะมีเชิญท่าน หัวหน้า สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดขอนแก่นนะครับมาเป็นประธานในพิธีเปิดวันที่ 28 ให้ แล้วก็ 29 เป็นวันพิเศษก็จะเป็นในส่วนของการรณรงค์7วันอันตรายที่เราจะตั้งจุดอยู่ที่สามแยกท่าพระนะครับ
ทำไมถึงเรียกว่า